FC มาหา นี่คือเหตุผลว่า มีคนบอกว่าเราขี้เหนียว เราไม่ได้ขี้เหนียวนะทำไมเราถึงไม่จ้างคนปู นี่ค่ะ ดูเหตุผลนี่ทำไมถึงไม่จ้างคนปู นี่ บางคนบอกว่าสมศรีขี้เหนียว สมศรีไม่ได้ขี้เหนียวนะแต่เขาปูให้เราเห็นไหมมันมินเราบอกเขาแล้วมันก็ พอเรากลับไปใช่ไหมพอลมมามาตีมันก็จะรุดเขาทำให้เราเนี่ยมันทำไม่ดี เราถึงต้องทำเองเห็นไหมเนี่ย มันไม่ตรง จ้างคนมาดูนี่ จ้างคนนะเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเวลาเขาปูอ่ะเขาปูให้เราไม่ดีเราบอกเขาแล้วมันก็ไม่ได้ มันไม่ได้ดังใจเราไงพี่ เราไม่เพราะว่าเราซื้อมาเสียเงินใช่ไหมเห็นไหมมันห่างเนี่ยเนี่ยเนี่ย
มันไม่ตึง
มันตึงเกินมันก็ไม่ได้นะพี่หย่อนเกินก็ไม่ได้เห็นไหมเนี่ย
อืม
มันหลุดแล้วสิ
อ๋อ มันหลุด
ใช่ เพราะมันเป็นมันไม่ใช่พยางค์มันเป็นสแลนใช่ไหม
อืม แล้วมันจะอยู่ได้กี่ปีแล้วเนี่ย
ในเว็บเขาอยู่ได้หลายปีอยู่นะ
อ๋อ
เห็นไหมเวลาเขาปูเนี่ยเราบอกให้เขาเอาใกล้ๆเขาไม่ใกล้เห็นพี่ มันมินเห็นไหมเนี่ย
เออ ใช่
เราก็ต้องมาทำอีกเห็นไหม
เออเออเออ
ขยับอีกขยับอีกก็ต้องขยับอันนู้นก็ต้องขยับอันนู้นเนี่ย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 
เออใช่ ไม่จ้างเขาปู
ปูก็ลานสามนี่แหละ แต่พูดแล้วมันก็เนาะบางทีมันก็เผลอเลยบางทีมันทับแล้วบางทีมันทับแล้วมันก็เห็นไหมตรงหน้าพี่นะเห็นไหมมันห่างแล้วเห็นไหมเดี๋ยวย่างเราก็กลัวมันโผล่ไง
เออ ใช่หญ้าโผล่แน่เลย
นี่แหละที่บาง FC บางคนบอกว่าหนูขี้เหนียวหนูไม่ได้ขี้เหนียวหรอกเราไม่ไม่อยากพูดมาก
ไม่ไม่ได้หยาบคาย
พูดมากเขาก็จะเกลียดเราอีก
อืม
ก็เลยทำกันสองคนผัวเมียเนี่ย
อ๋อ
จ้าเขาเขาไม่ค่อยได้ทำหรอกพังเนี้ยเพราะเขาทำงานด้วย ลูกใครอีกเลี้ยงหลานอีกแล้วเหรอ
เหงื่อ เหงื่อซอกเลยอะจะขอบอ่ะ
ใช่วันนี้เข้ามา หมุดมันไม่พอไงหนูสั่งหมุดน้ำพึ่งมา แล้วเราจะกลับบ้านแล้วเราต้องรูเอาตะปูมาตอก
เร่ง อืม
เพราะอันเนี้ยมันจะอยู่พี่เห็นไหมเนี่ยมันเป็นพลาสติกเห็นไหมมันเกาะไอเนี่ย
อืม
มันจะเกาะสแลนใช่ไหมเวลาลมมาพัดมันก็จะไม่เอาออกถอย
เออใช่ใช่ เออ
แต่ตะปูอ่ะถ้าเราใส่ลงไป
หลุดเลย
มันก็จะหลุดขึ้นมาอีกวันนั้น วันนั้นดินมันแข็งไง
อืม
แล้วหนูไม่มีอันนี้หนูเรามือใหม่อ่ะเนาะเราไม่รู้อ่ะ
อืมอืม
อันนี้เพิ่งสั่งมาใหม่นะอันเก่าเขาสั้นนี่
อ๋อ
แต่วันนั้นนะฝนมันไม่ตกไงมันดินมันแข็งหนูทำยังไงก็ไม่ได้ ต้องไปซื้อตะปูมาตอกอะพี่
อ๋อ
พออีกวันหนึ่งฝนตก
โอ้ ปัญหาก็เยอะเหมือนกัน
กระโดดขึ้นมาอีกตะปูอ่ะก็ต้องมาย้อนเอาตะปูออกอีก
เออ ถ้าอย่างนี้มันมีเขี้ยวด้วยมันคงไม่ย้อนขึ้นมาเนี่ย
ใช่ อันนี้มันไม่ย้อนแล้วมันไม่เนี่ยถ้าถ้าสมมุติว่าเราเราประกบกันแบบเนี้ย
มันมีเขี้ยว
เห็นไหมเอาปล่อยได้เลยพี่ไม่ไม่เป็นไร
เออ
หมาวิ่งยังไม่นั่นเลยเห็นไหมเนี่ย
อืม
ถ้าเราประกบกันแบบเนี้ยพี่
เออเออเออต้องดึงไปจริง
เวลาฝนตกมันก็เวลาฝนตกมันก็จะอยู่อย่างนี้เลย เพราะว่ามัน
อ่านั่งเลย
มันจะไม่ปลิวนะพี่
แล้วนี่น้ำไม่ซึมอ่ะ เนี่ยพยางอะเหมือนมันตันนะเนี่ย
ซึม น้ำอ่ะ
เออ
มันก็ค่อยๆซึมลงไป
อ๋อ
อันเนี้ยนะแต่มันจะช้าหน่อย แต่มันก็ดีกว่าพยางไง ถ้าพยางหมาวิ่งโดนเล็บแล้วมันก็ขาดใช่ไหม
เออใช่ใช่เออใช่เออเออ
แต่อันนี้มันไม่ขาดนะพี่ เห็นไหมหนูเล่นกับหมามันไม่ขาด
อืมโอ้
นอนกิ้งได้เลยอ่ะ
ตายเลยถ้ามีสักสิบไร่ยี่สิบไร่แล้วปูไม่ไหวแล้ว
เออ แต่ตรงนี้เราจะไม่ตัดแล้วเพราะว่าเราฮะ
เม็ดอะไรอ่ะ ฮะ เม็ดอะไรนะเสือกเนี่ย
เนี่ยจากตรงนู้นอ่ะ มาถึงสุดนู้นเลยนะพี่ผืนหนึ่งอ่ะ
อ่ะ
พันสาม
โอ้ไม่เท่าไหร่มั้งอ๋อ เส้นละพันสาม
อืม แต่มันมันจะมีขนาดเล็กขนาดใหญ่ เราจะเอากี่เมตรอะไรอย่างเงี้ย
ความกว้าง
ใช่ความกว้างความยาว หลานสะใภ้เขาสั่งให้แบบนี้เราก็ต้องใช้เราก็
ถ้าอย่างนี้
อันนี้ที่ว่าสั้นๆเนี่ยมาตัดต่อเอา
หนูมาตัดต่อเอาเรามือใหม่ไง
อ๋อ
เห็นเหนื่อย
ก็เถียงกันนี่แหละทะเลาะกันมันน่าจะขอบพอดีกับบ้านว่าหนูจะปูแบบนี้เพราะที่ตรงนู้นมันใหญ่ตรงนี้มันเล็กใช่ไหม
อืม
แกก็จะเอายาวให้มันตรงเลยบางทีมันไม่ตรงไงพี่
อืม
แล้วพอเราไม่ตัดต่อน่ะ
อุ้ยมืด
เราจะเว้นช่องเล็กเพราะว่าต้นไม้เรามันไม่ตรงกันน่ะ เห็นไหมบางต้นมันคือเสียงเนี่ยเราก็จะเอาแบบนี้แกก็จะเอาแบบนี้แล้ว
แล้วตรงนี้ปัวเนี่ย
อันนี้ว่าจะว่าจำปูแล้วเพราะว่า เอ่อ ปุ๋ยมะพร้าวอะเวลาเราให้ปุ๋ยมะพร้าวอะเราต้องให้ตรงปลายยอดมัน
อ๋อ
ตรงปลายใบ
อ๋อ
ปลาอยู่ตรงไหนคือว่าให้
มันใช่ไหม
เห็นเห็นแจ็ค
ตรงนั้น
ใช่
ตอบให้อยู่นะเหรอ
ใช่ ถ้าเราให้ตรงต้นมันไม่ได้ไม่ได้เห็นไหมที่ผ่านมาเขาให้ต้นหมดเลย
เออ
อ้าว
มันไม่ได้ผลมันไม่ได้ผลไง
มันไม่กิน
อ้าว
พี่
มันให้ปลายโอ้มันกินตรงปลาย
มันต้องให้ตรงตรงนี้ใช่ มันเพราะรากมันมาตรงนี้
อืม
นี่ไง
อ้าว
ลูกพี่พี่เขยเขาของต้นเขาใหญ่มากที่หนูไปถ่ายถ่ายวิดีโออ่ะ
เออ
เนี่ย แกก็มาทำให้แกก็มาสอน จะให้หลานสาวเป็นคนดู
อ๋อนั้นลื้อทำไมอ่ะน่ะ
จะให้หลานสาวสอน เออ ให้แกมาสอนหลานสาวว่าจะต้องใส่ปุ๋ยแบบนี้แบบนี้
แล้วจะกลับไม่ได้นะ
วันจันทร์นี่แหละเจ้า
น่ะ เห็นไหม
เห็นไหมถ้ารีบเล่นรีบมาเนี่ย
พี่
เฮ้ย
พี่ไม่ว่าง
พี่ทำอะไรหนูก็ไม่ว่างเหมือนกัน
พี่รีดผ้านะ รีดตั้งแต่วันศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์เนี่ย
นั่นแหละ ใช่ไหมล่ะ นั่นแหละยุ่งหนูก็ยุ่ง
แล้วต้องมาไม่อังคารก็
หนู
โล
พุธอ่ะ
ก็ไป
มันสั่นตลอด
หา
อันนี้ก็ขายผ้าอยู่บนห้างอ่ะ
เอาวันนั้นหนูไปหนูไม่เห็นพี่นี
อยู่โรบินสันข้างบนน่ะ
ไหน
โรบินสันหนูก็ไปโรบินสัน FC
ก็แถมมาอันนึงเห็นไหมอันน้อยๆเนี่ย
จ้ะอันนี้ small one
แต่หน้า
Look nice.
เป็นอัลมอนด์ ข้างบนน่ะ
small one try same one over there
Okay, okay, okay. I take small one.
น้องก็แถมมาให้
Oh, with almonds. That looks nice.
เปียหมดดู
ปากม้ำแล้วอ่ะ
อะไรที่โรบินสันนะ
แข่ง
แข่งรถ
วันที่สิบสอง
อืม จะเป็นดาราแล้วเหรอลูก
สิบสองสิงหา
เป็นดาราตั้งแต่เด็กเลยใช่ไหม
อ้าว น้องกลับวันที่เท่าไหร่นะ
กลับวันที่ขึ้นเครื่องวันที่สามสิบเอ็ดสามสิบกลางคืน
น่ะเห็นไหม จะกลับแล้วอ่ะ
วันนี้ที่เท่าไหร่
ถึงเดือนแล้วค่ะ
วันนี้ยี่ ยี่สิบสี่แล้วอ่ะ
เออ
ไปวันที่ยี่แปดวันวันจันทร์
เอาถึงเดือนแล้วเหรอเนี่ย
ถึงแล้วไวเนาะ
อืมไว
ไวเนาะกำเดียวนึงอะ
แป๊บเดียวเองเนาะ
อะไรไม่ยากเพิ่งกลับถึงก็ยังไวจังเลย
แป๊บเดียวเองเนาะแม่ยามาอาทิตย์หนึ่งลูกชายมาสามอาทิตย์
มีดูพอ
อ๋อ
พอเขาล้างตีน
ก็ยังไม่กลับมาตีลูกชายอ่ะ
กลับแล้วกลับตั้งแต่วันที่สิบเก้าแล้ว
กลับแล้ว อ๋อ
ถึงบ้านแล้ว
อ๋อไปแอลกัน
ไปแอลเขาไปเที่ยวภูเก็ตสองหนุ่มเขาไปเที่ยวภูเก็ตไปหาดำน้ำ
อืม
เขาไปภูเก็ตเรามาที่เนี่ย
เยอะ
เราเราจ่ายให้เขาหมด
อืม
อืม
แต่ไปภูเก็ตเขาจ่ายเอง
อืม
เขาเป็นนักเรียนอยู่อะเนาะ
อืม
ก็ได้เงินเดือนนักเรียน
ลูกคนเนี่ยน่ะ
อืม ลูกชายกับลูกสะใภ้
ไปแต่โอ้โหนี่นี่มาเป็นอย่างนี้เลยเหรอหมุดเนี่ย
อืม
ใช่ อันนี้เพิ่ง
โอ
อันนี้สั่งต่างหากนะพี่สั่งแยกอืม
้ โห
ที่เขาแถมมามันจะสั้นเห็นไหมน่ะนั่นแหละนี่เขาแถมมา
อ๋อมาจากไอเนี่ยเหรอ
จ้ะแต่อันเนี้ยมันจะยาว
อืม อืม
อันนี้เราสั่งต่างหาก สั่งมาใหม่ตั้งสองพันต้องสิบถุงก็สองพันนะถุงละสองร้อยมั้ง
อืม
หลานสะใภ้มันสั่งให้ หนูทำหนูอะไรไม่เป็นหรอกมีแต่หลานสะใภ้คนนั่นแหละ
หลานตะไคร้คนไหน
บาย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 
โดน
อ๋อเห
บาย
บางทีสุ่มสี่สุ่ม
รอ
บายบาย
ห้าถ้าแบบเนี้ยไม่เป็นไร
อ่ะบ๊ายบา
อ๋อ
bye bye จะกลับบ้านแล้วใช่ไหมลูก
ย
จะกลับบ้านแล้วใช่ไหมพอตาปือว่าใครรับ
บ๊ายบาย
ตาปือว่าใครรับ
บ๊ายบา ยบ๊ายบา
ตายรับ
ทำเป็นนะทำ
ยเออ
โอ
เป็น้ทำเป็
ยเก่งแล้ว
บ๊ายบายเออ
น ไป
อยู่เฉยๆทีคืนดีคืนดีทำ
ไปไหนไปไหนแล้ว
อันนี้ถ้าเปิดมาเอากับมาเอาหึมฮื้อหน่อยเลย
ตาหวานใส่ มาแล้ว
เออเรียกมาขนาดนี้แล้วเนาะ
จ้าจ้าจ้าโอเคจ้ะ
สวัสดีค่ะ
เดินทางปลอดภัยเด้อ
จ้า ขอบคุณค่ะ